สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อานัทครับ
หญิงค่ะ
จ้าค่ะ จินค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าเกี่ยวกับภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำให้ทุกคนฟังกันค่ะ ไปดูกันเลย เรามาดูกันดีกว่าว่า ภาวะ hypoglycemia หรือว่าภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยมันคืออะไร ภาวะนี้นะคะก็คือภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ หนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือผู้ป่วยเบาหวานที่รับประทานยาลดระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าฉีดอินซูลินไม่ถูกวิธีค่ะ อาการที่พบก็จะมีทั้งอาการทางกาย ก็คือเหงื่อออกมาก ใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว ตัวสั่น กระสับกระส่าย แล้วก็ชารอบปากหรือบริเวณอื่นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการทางสมอง ได้แก่ อุณหภูมิร่างกายลดต่ำลง ปฏิกิริยาตอบสนองก็อาจจะช้าลงค่ะ มึนงง ปวดศีรษะ หรือว่าหมดสติหรือชักได้ค่ะ
หลังจากทำความรู้จักกับภาวะ hypoglycemia ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็คงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ามีตัวอย่างยาเบาหวานอะไรบ้างที่ทำให้เกิดภาวะ hypoglycemia นี้สำหรับตัวอย่างยาเบาหวานที่ทำให้เกิดภาวะ hypoglycemia นะคะ พบว่ามีรายงานว่ายาเบาหวานที่ทำให้เกิดภาวะ hypoglycemia ที่มากที่สุดเนี่ยก็คือยาฉีดอินซูลินค่ะ ซึ่งจะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ ตัวอย่างอินซูลินที่มีอยู่ในโรงพยาบาลสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ กลุ่มแรกก็คือยาฉีดอินซูลินที่มีตัวยาเพียงชนิดเดียว ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือชนิดผสม โดยกลุ่มแรกสามารถแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มย่อยก็คือ ชนิดออกฤทธิ์เร็ว ชนิดออกฤทธิ์สั้น ชนิดออกฤทธิ์ปานกลาง แล้วก็ชนิดออกฤทธิ์ยาวค่ะ ซึ่งแบ่งตามระยะเวลาในการออกฤทธิ์ค่ะ โดยชนิดออกฤทธิ์เร็วได้แก่ NovoRapid ชนิดออกฤทธิ์สั้นได้แก่ Actrapid แล้วก็ชนิดออกฤทธิ์ปานกลางได้แก่ Insulatard ชนิดออกฤทธิ์ยาวได้แก่ Tresiba และสุดท้ายนะคะ ชนิดผสมได้แก่ Soliqua Mixtard แล้วก็ NovoMix ค่ะ นอกจากตัวยาอินซูลินแล้วนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะ hypoglycemia ได้เนี่ยยาเบาหวานชนิดแบบรับประทานเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดภาวะ hypoglycemia ได้เช่นกัน โดยยาบางกลุ่มนี้สามารถออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างยาเช่น ไกลคาไซด์ ไกลพิไซด์ ไกลเมพิไรด์ค่ะ ในขณะที่ยาเบาหวานกลุ่มอื่น เช่นเมทฟอร์มินนะคะ มีโอกาสทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำที่น้อยมาก แต่ก็สามารถเกิดได้เช่นกันนะคะ หากใช้ยาเบาหวานร่วมกันหลายกลุ่ม หรือใช้ร่วมกันกับยาฉีดอินซูลินค่ะ ตอนนี้หลาย ๆ คนก็คงจะมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ยาเบาหวานแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้เราสองคนเนี่ยก็ได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยมาได้ดังนี้นะคะ เราจะใช้ยาเบาหวานกลุ่มนี้ยังไง ให้ไม่เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ
ถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มจากการทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ายาเบาหวานออกฤทธิ์ยังไงนะครับในส่วนของยาฉีดอินซูลินอินซูลินคืออะไรครับอินซูลินเนี่ยจะเป็นชื่อของฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะครับที่หลั่งออกมาจากตับอ่อนและช่วยในการนำน้ำตาลจากกระแสเลือดเนี่ยเก็บกลับเข้าสู่เซลล์บริเวณส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์แต่สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับอย่างเช่นผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่1ที่ตับอ่อนเนี่ยไม่สามารถสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้หรือว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่2ที่ถึงแม้มีฮอร์โมนอินซูลินอยู่ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้นครับ ดังนั้นนะครับการฉีดอินซูลินจึงจำเป็นที่จะต้องฉีดก่อนอาหาร เพื่อให้มีอินซูลินในการนำน้ำตาลที่ได้จากการรับประทานอาหาร ออกจากกระแสเลือดไปใช้ได้นั่นเองครับ โดยคำแนะนำนะครับว่าอินซูลินตัวไหนต้องฉีดตอนไหน ฉีดยังไงก่อนอาหารกี่นาทีนะครับเราก็จะพูดในช่วงถัดไป นั่นก็คือช่วง คำแนะนำอินซูลินฉีดตอนไหน
คำแนะนำอินซูลินฉีดตอนไหน
โดยทั่วไปนะครับคำแนะนำในการฉีดอินซูลินคือฉีดก่อนรับประทานอาหาร 30 นาทีนะครับโดยเฉพาะอินซูลินกลุ่มที่ออกฤทธิ์สั้นนะครับอย่างเช่นยี่ห้อ Actrapid หรืออินซูลินกลุ่มที่ออกฤทธิ์ปานกลาง ยี่ห้อ Insulatard โดยรวมไปถึงอินซูลินสูตรผสมนะครับยี่ห้อ Mixtard นะครับกลุ่มนี้ให้ฉีดก่อนอาหาร 30 นาทีครับแต่ว่าถ้าเป็นอินซูลินกลุ่มที่ออกฤทธิ์เร็วนะครับอย่างเช่นยี่ห้อ NovoRapid หรืออินซูลินสูตรผสมยี่ห้อ NovoMix นะครับกลุ่มนี้ให้ฉีดก่อนอาหารเพียงแค่ไม่เกิน 15 นาทีครับ และก็มีอินซูลินกลุ่มที่เป็นชนิดออกฤทธิ์ยาวนะครับอย่างเช่นยี่ห้อ Tresiba ซึ่งสามารถที่จะฉีดเพียงแค่วันละครั้งตอนเช้าหรือก่อนนอนได้โดยไม่สัมพันธ์กับมื้ออาหารครับ และถ้าเป็นอินซูลินสูตรผสมยี่ห้อ Soliqua นะครับคำแนะนำจากทางบริษัทนะครับก็จะแนะนำให้ฉีดก่อนอาหารไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับ ถัดไปนะครับจะเป็นคำแนะนำของยาเบาหวานรูปแบบรับประทานนะครับยาเบาหวานรูปแบบรับประทานที่เราได้กล่าวไปยังต้นคลิปนะครับก็จะเป็นยาเบาหวานที่ออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นให้ตับอ่อนนะครับหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมา ดังนั้นการกินยากลุ่มนี้จึงควรที่จะกินยาก่อนอาหารประมาณ 30 นาที เพื่อให้ยาสามารถออกฤทธิ์กระตุ้นตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินออกมา ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ในช่วงเวลาที่พอดีกับระดับน้ำตาลในเลือดที่จะสูงขึ้นหลังจากที่เรารับประทานอาหารเข้าไปครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าเราก็ต้องกินอาหารหลังจากกินยานี้ทุกครั้งใช่ไหมคะพี่อานัท
ใช่แล้วล่ะครับพี่หญิงเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อเรากินยานี้เข้าไปแล้วนะครับ
อืม
ตับอ่อนก็จะหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นหากเราไม่รับประทานอาหารตามเข้าไปนะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะต่ำกว่าระดับปกติ จนอาจนำไปสู่การเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ครับ
พี่อนัทคะสมมติว่าลืมกินยาเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างคะ
ครับในกรณีที่เราลืมทานยานะครับเราก็เว้นยาที่ลืมทานนั้นไปเลยนะครับเราก็ไปทานในครั้งถัดไปแทนโดยในครั้งถัดไปที่ทานนะครับก็ทานในขนาดปกติเลยไม่ต้องเพิ่มขนาดยานะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะทานยาหลังอาหารนะครับเนื่องจากว่ากว่ายาจะออกฤทธิ์นะครับก็จะเป็นช่วงที่ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดต่ำลงไปแล้วหากเราทานยาเข้าไปนะครับระดับน้ำตาลในเลือดก็จะลดต่ำกว่าระดับปกติจนอาจทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ครับ อ้าวพี่หญิงครับแล้วถ้าสมมติว่าผมกินยาเข้าไปแล้วแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ตามปกติอะครับจนผมเนี่ยเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำขึ้นมาผมจะสามารถที่จะจัดการกับภาวะนี้ได้ยังไงบ้างเหรอครับ
อ๋อพี่อนัทภาวะนี้สามารถจัดการได้ง่ายๆเลยค่ะแต่เราจะแบ่งออกเป็น2กรณี กรณีที่1นะคะก็คือถ้าสมมติว่าผู้ป่วยมีอาการแต่ไม่ได้ใกล้หมดสติหรือว่ามีการตรวจระดับน้ำตาลแล้วต่ำกว่าปกติเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้โดยง่ายๆโดยการรับประทานอาหารตามกฎ 15-15 ดังนี้ค่ะสำหรับกฎ 15-15 นะคะ 15 แรกก็คือรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต15 กรัมหรืออาจจะทำได้ง่ายๆโดยรับประทานลูกอม3เม็ดหรือว่าน้ำหวานครึ่งแก้วค่ะโดยน้ำหวานครึ่งแก้วเนี่ยเตรียมจากน้ำหวานเข้มข้น2ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำสะอาดอีกครึ่งแก้วค่ะสำหรับ 15 ที่2นะคะก็คือติดตามอาการและระดับน้ำตาลปลายนิ้วทุก15 นาทีค่ะ สุดท้ายนี้ก็คือ ถ้ายังคงมีอาการหรือระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำกว่า 70 มิลลิกรัม per เดซิลิตรเนี่ยก็ให้ทำข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ซ้ำ แต่หากทำซ้ำ2รอบแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำทุกรายเนี่ยควรจะพกลูกอมติดตัวไว้เสมอค่ะ กรณีที่2นะคะ กรณีที่ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอย่างรุนแรงเนี่ยหรือผู้ป่วยอาจจะใกล้หมดสติหรือว่าหมดสติแล้วเนี่ยก็ให้รีบโทรเบอร์โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด หรือว่าโทรเบอร์ 1669 เพื่อรีบนำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยก็ยังมีวิธีป้องกันอยู่ค่ะ ซึ่งป้องกันได้โดยข้อ 1 รับประทานอาหารให้ตรงเวลาทุกวันทุกมื้อค่ะ แล้วก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ไม่งดมื้ออาหารค่ะ ข้อ 2 ค่ะ คือใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่ายาฉีดอินซูลินตามที่แพทย์สั่ง ผู้ป่วยจะต้องไม่เพิ่มหรือลดปริมาณยาเองนะคะ ข้อ 3 ค่ะหมั่นตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 4 นะคะ หากมียาอื่นที่ใช้นอกจากยาเบาหวานให้แจ้งแพทย์หรือเภสัชกรที่ดูแลค่ะ เพราะว่ายาที่ใช้เหล่านั้นเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อยาเบาหวานได้ค่ะ
สำหรับคนที่ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจนถึงตอนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าการใช้ยาเบาหวานในกลุ่มนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่ากังวลเนื่องจากว่าอาจก่อให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเนื่องจากว่าหากเราสามารถที่จะใช้ยาเบาหวานได้อย่างถูกวิธีนะครับโอกาสเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนั้นก็จะมีน้อยมากครับอีกทั้งนะครับการใช้ยาเบาหวานในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเนื่องจากว่าการใช้ยาเบาหวานเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ซึ่งการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเนี่ยก็มีผลดีนะครับเนื่องจากว่าจะช่วยในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะครับหรือว่าลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงครับ สำหรับวันนี้พวกเรา4คน ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย